เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไป กรุณากดติดตาม กดกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่าน มาพบกับเตือนภัยฝนฟ้าพายุพยากรณ์อากาศในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศ เตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย และคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เตือนฉบับที่ สิบห้า ระบุว่า ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกชุกหนาแน่น โดยมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยในแต่ละพื้นที่ ที่จะเจอฝนและเสี่ยงเจอฝน ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดังนี้ ภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองบัวลำพูน อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม และนครราชสีมา ภาคกลาง ได้แก่ จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี และสระบุรี ภาคตะวันออก ได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ได้แก่ ระนอง พังงา และภูเก็ต จึงขอเตือนให้ประชาชนระมัดระวัง ฝนตกหนัก ฝนตกสะสม น้ำท่วมฉับพลันเอาไว้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอบคุณมากค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไป กรุณากดติดตาม กดกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ